ดูบอลสดดอร์ทมุนด์เชลซีถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้ลิงก์ถ่ายสดบอลอุ่นเครื่อง ถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 66 ฟุตบอลอุ่นเครื่องประจำวันวันพฤหัสบดีที่วันที่ 3 สิงหาคม 2566 ดูบอลสดดอร์ทมุนด์เชลซีวันนี้เวลา 7:30 น.ดูบอลสดวันนี้จากสนามโซเยอร์ฟิลด์ชิคาโกสหรัฐอเมริกา สามารถรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเชลซีพบดอร์ทมุนด์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสร chelseafc.com และแอปพลิเคชัน The 5TH Stand ดอร์ทมุนด์เชลซีกางสถิติการพบกันของทั้งสองทีม2นัดล่าสุด ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 วันที่ 8 มีนาคม 2023 เชลซี 2-0 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2023 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-0 เชลซี เช็คช่องทางดูบอลสดอุ่นเครื่องดอร์ทมุนด์พบเชลซีลิงก์ดูบอลออนไลน์วันนี้ ดูบอลสดเชลซีพบดอร์ทมุนด์วันนี้ คลิกที่นี่ ลิงก์ดูบอลสดวันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 66 คลิกที่นี่ ถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้ คลิกที่นี่